สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เย็นนี้น้องแก้วก็อยู่กับนี่เลยค่ะ อยู่กับนางเอกป้าแว่นที่ในนานะคะ อยู่กับคุณแม่เนาะ คุณแม่ลงไปเก็บผักนะคะ ที่เชียงตุงก็จะเรียกว่าผักเหยียน ที่ไทยเรียกว่าผักอะไรแม่ ไม่รู้ <laughs> คุณแม่กำลังเก็บผักนะคะ ผักชนิดนี้นะคะ คือเอาไปต้มแล้วก็ผัดทานได้เลย อร่อยมากเลยนะคะ ที่เชียงตุงเขาชอบทานกันมากนะคะ วันนี้ก็เลยมาเก็บผักค่ะทุกคน กินเจ <laughs> กินเจนะคะ เก็บผักที่นี่เลยค่ะ ที่ทุ่งนานะคะ ดูวิวบรรยากาศค่ะ สวยไหมคะทุกคน แต่เสียดายนิดนึงฝนตกนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เก็บผักที่ในนาค่ะ ผักอันนี้ปลอดสารพิษนะคะ เราไม่ได้ปลูกค่ะ มันออกด้วยตามธรรมชาติของมันเองนะคะ มันออกเอง แล้วเราก็ไปเก็บไปกินเองเนาะ มาเก็บไปกินเองที่บ้านนะคะ ผักที่หน้าตาอร่อยค่ะทุกคน